สวัสดีค่ะ อาจารย์รักรุ้งโกจันทึกค่ะ จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพระพุทธบาทค่ะ คณะพยาบาลศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนกค่ะ สำหรับหัวข้อบรรยายในวันนี้นะคะ บทที่หนึ่งค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงสรีรวิทยาและจิตสังคมในระยะตั้งครรภ์ วัตถุประสงค์ทั่วไปนะคะสำหรับผู้เรียนนะคะที่เข้ามาอบรมในวันนี้ค่ะ เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจค่ะ เกี่ยวกับสรีรวิทยาและจิตสังคม พร้อมทั้งให้ผู้เรียนนะคะมีความตระหนักและเห็นความสำคัญค่ะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในระยะตั้งครรภ์ทางด้านร่างกายนะคะจิตสังคมค่ะ สำหรับการตั้งครรภ์นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงเกือบทุกระบบนะคะที่ทำให้นะคะร่างกายของคุณแม่นะคะปรับตัวค่ะเพื่อที่จะให้ทารกนะคะในครรภ์นะคะได้รับออกซิเจนและสารอาหารที่เพียงพอค่ะในการปรับตัวนะคะหรือปรับร่างกายของหญิงตั้งครรภ์ค่ะเพื่อที่จะให้ได้รับสารอาหารที่เพียงพอตลอดการตั้งครรภ์ยาวไปจนถึงในระยะหลังคลอดและก็การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ค่ะดังนั้นนะคะพยาบาลจึงต้องมีความรู้ความเข้าใจค่ะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนะคะทางด้านร่างกายสรีรวิทยาเพื่อที่จะส่งเสริมให้คุณแม่นะคะหรือหญิงตั้งครรภ์ค่ะได้รับในเรื่องของการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องและเหมาะสมค่ะ สำหรับขอบเขตเนื้อหานะคะในหัวข้อการเรียนในวันนี้ค่ะจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะสรีระวิทยานะคะหลายๆระบบด้วยกันค่ะระบบแรกนะคะก็จะเป็นในเรื่องของระบบสืบพันธุ์ค่ะระบบที่สองค่ะเป็นระบบหัวใจและหลอดเลือดค่ะระบบที่สามค่ะเป็นเรื่องของระบบหายใจค่ะระบบที่สี่ค่ะเป็นในเรื่องของระบบทางเดินอาหารระบบที่ห้าค่ะเป็นเรื่องของระบบกระดูกและกล้ามเนื้อค่ะระบบที่หกค่ะเป็นในเรื่องของระบบผิวหนังค่ะระบบที่เจ็ดค่ะเป็นเรื่องของต่อมไร้ท่อและฮอร์โมนค่ะและระบบสุดท้ายนะคะจะเป็นในเรื่องของระบบเผาผลาญอาหารค่ะและนะคะหัวข้อที่เราจะได้เรียนในสไลด์ถัดไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสรีรวิทยานะคะทางด้านจิตสังคมค่ะในระยะตั้งครรภ์ การเปลี่ยนแปลงในระบบแรกนะคะที่เราจะได้เรียนในวันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของระบบสืบพันธุ์ค่ะอวัยวะนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะอวัยวะที่หนึ่งนะคะเป็นในเรื่องของเต้านมค่ะซึ่งเราจะเห็นว่าเต้านมนะคะในหญิงตั้งครรภ์ค่ะจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะสีของรานนมหัวนมนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงจากการได้รับอิทธิพลของฮอร์โมนนะคะไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนหรือฮอร์โมนที่ผลิตจากรกค่ะและนะคะเป็นการไหลเวียนเลือดนะคะที่เพิ่มขึ้นถึงสองเท่านะคะซึ่งจะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าก่อนก่อนการตั้งครรภ์นะคะและก็ทำให้มีการพัฒนาแล้วก็มีการเจริญเติบโตของท่อน้ำนมต่อมน้ำนมนะคะซึ่งในบริเวณรานนมนะคะแล้วก็ บริเวณหัวนมนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เราสามารถมองเห็นเลยก็คือนะคะลานนมนะคะจะมีสีคล้ำขึ้นนะคะจากอิทธิพลของฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะและรอบๆบริเวณลานนมนะคะจะมีต่อมไขมันค่ะซึ่งต่อมไขมันตรงนี้นะคะจะมีประโยชน์นะคะสำหรับทารกค่ะเพื่อที่จะทำให้ทารกนะคะจำกลิ่นของแม่ตัวเองได้ค่ะแล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันนะคะในระหว่างที่ทารกได้รับนมของคุณแม่ค่ะดังนั้นในระยะตั้งครรภ์ค่ะในปริมาณฮอร์โมนที่มันสูงขึ้นนะคะโดยเฉพาะฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนแล้วก็ฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะเราจะเห็นว่าในระยะตั้งครรภ์ค่ะจะไม่ได้มีการหลั่งน้ำนมค่ะเพราะว่ามันจะเป็นการยับยั้งนะคะเพื่อไม่ให้น้ำนมผลิตออกมาก่อนกำหนดค่ะซึ่งทำให้ไม่มีการสร้างน้ำนมเกิดขึ้นค่ะโดยเฉพาะน้ำนมเหลืองหรือน้ำนมแท้นะคะของคุณแม่เนี่ยจะถูกสร้างขึ้นในช่วงระยะหลังคลอดหรือบางคนอาจจะมีนะคะตั้งแต่ในช่วงไตรมาสที่สามของการตั้งครรภ์ค่ะอวัยวะที่สองนะคะที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ค่ะเป็นมดลูกค่ะซึ่งเราจะเห็นว่ามดลูกมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะและสามารถยืดขยายได้มากขึ้นซึ่งเป็นอิทธิพลของฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะที่กระตุ้นให้เลือดนะคะมาเลี้ยงที่บริเวณมดลูกเพิ่มมากขึ้นค่ะทำให้ขนาดของมดลูกจากปกติแล้วนะคะเจ็ดสิบกรัมค่ะกลายเป็น หนึ่งพัน กรัมได้นะคะดังนั้นในขนาดที่มีการเปลี่ยนแปลงของมดลูกนะคะภายในโพรงมดลูกก็มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันค่ะโดยเฉพาะ endometrium นะคะซึ่งจะทำหน้าที่นะคะในการเกาะของรกค่ะซึ่งได้รับอิทธิพลจากฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนค่ะที่ทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกนะคะยังคงมีการเจริญเติบโตอยู่นะคะและอีกอันนึงนะคะขนาดของมดลูกนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในช่วงหลังจากไตรมาสที่หนึ่งค่ะก็คืออายุครรภ์ประมาณสิบสองสัปดาห์ค่ะขนาดของมดลูกนะคะจะโผล่พ้นนะคะเหนือขอบกระดูกหัวหน่าวนะคะทำให้คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะในช่วงหลังไตรมาสที่หนึ่งค่ะจะปัสสาวะ น้อยลงนะคะ ค่ะหลังจากสิบสองสัปดาห์ไปแล้วนะคะมดลูกจะมีขนาดโตขึ้นค่ะโผล่พ้นขอบกระดูกหัวหน่าวขึ้นมานะคะซึ่งการที่มดลูกโตขึ้นนะคะก็จะทำให้บ่งบอกถึงในเรื่องของการเจริญเติบโตของทารกค่ะรูปร่างของมดลูกนะคะก็จะเปลี่ยนนะคะในช่วงไตรมาสที่สามค่ะจะกลายเป็นรูปไข่ค่ะจากในช่วงไตรมาสที่หนึ่งใช่ไหมคะจะเป็นรูปชมพู่ค่ะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงให้เราเห็นนะคะดังนั้นพอมดลูกโตขึ้นค่ะขนาดของมดลูกนะคะก็จะเป็นไงคะเอียงไปทางด้านขวาค่ะซึ่งทางด้านซ้ายของร่างกายเรานะคะก็จะมีลำไส้ใหญ่อยู่นะคะซึ่งทำให้มดลูกเนี่ยมีการเอียงเกิดขึ้นได้นะคะเป็นเรื่องปกตินะคะในหญิงตั้งครรภ์ค่ะแล้วก็น้ำหนักของ มดลูกนะคะที่มีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะก็จะมีการดึงรั้งของกล้ามเนื้อนะคะบริเวณ round ligament ค่ะแล้วก็จะไปกดทับหลอดเลือด inferior vena cava นะคะซึ่งทำให้นะคะการไหลเวียนเลือดนะคะไปเลี้ยงหัวใจเนี่ยลดน้อยลงในช่วงไตรมาสที่สามของการตั้งครรภ์ถ้าหญิงตั้งครรภ์รายนั้นนะคะอยู่ในท่านอนหงายค่ะดังนั้นก็จะมีการแนะนำให้คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะที่อยู่ในช่วงไตรมาสที่สองไตรมาสที่สามของการตั้งครรภ์ค่ะเน้นเป็นการนอนตะแคงซ้ายค่ะ ค่ะมดลูกนะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะนอกเหนือจากมีขนาดโตขึ้นแล้วนะคะยังรู้สึกว่าคุณแม่จะมีอาการเจ็บครรภ์หรือมีการหดรัดตัวของมดลูกเบาๆค่ะซึ่งภาวะนี้นะคะได้รับอิทธิพลจากฮอร์โมนเอสโตรเจนและก็โปรเจสเตอโรนนะคะที่ทำงานประสานกันค่ะเพื่อให้มดลูกนะคะสามารถที่จะสูบฉีดเลือดนะคะให้มาเลี้ยงนะคะเขาเรียกภาวะนี้ว่าเป็น Braxton Hicks ค่ะแต่ถ้าเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสที่สามของการตั้งครรภ์นะคะเขาเรียกว่าเจ็บครรภ์เตือนค่ะซึ่งเป็นภาวะเจ็บครรภ์เตือนที่จะซ้อมมดลูกให้เข้าสู่ระยะคลอดได้ง่ายขึ้นค่ะปริมาณเลือดที่มาเลี้ยงที่บริเวณมดลูกนะคะจะเพิ่มมากขึ้นค่ะได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบถึงหกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะซึ่งการที่มีเลือดมาเลี้ยงที่บริเวณมดลูกนะคะก็จะเป็นการทำให้บริเวณ ร่างกายนะคะของคุณแม่นะคะได้รับในเรื่องของปริมาณเลือดที่เพิ่มขึ้นค่ะทำให้ทารกในครรภ์นะคะได้รับทั้งออกซิเจนแล้วก็สารอาหารที่เพียงพอค่ะอวัยวะต่อไปนะคะปากมดลูกค่ะปากมดลูกจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในช่วงของการตั้งครรภ์ค่ะซึ่งได้รับอิทธิพลจากฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะที่กระตุ้นค่ะให้เลือดมาเลี้ยงที่บริเวณปากมดลูกเพิ่มมากขึ้นค่ะจนทำให้บริเวณปากมดลูกนะคะมีความนุ่มนะคะจนสามารถที่จะหักพับงอคอมดลูกได้ในขณะที่แพทย์มีการตรวจภายในค่ะและก็บริเวณปากมดลูกนะคะจะมีการหลั่งมูกนะคะที่เรียกว่า mucus plug ค่ะอุดที่บริเวณปากมดลูกไว้นะคะเพื่อป้องกันพวกแบคทีเรียนะคะเชื้อโรคต่างๆที่จะเข้าไปในโพรงมดลูกของคุณแม่ค่ะต่อไปนะคะเป็นอวัยวะภายนอกนะคะแล้วก็บริเวณช่องคลอดค่ะซึ่งบริเวณช่องคลอดแล้วก็อวัยวะภายนอกนะคะก็จะมีสีคล้ำขึ้นค่ะจากอิทธิพลนะคะของฮอร์โมนเอสโตรเจนเหมือนกันค่ะที่กระตุ้นให้เลือดมาเลี้ยงที่บริเวณนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะภาวะนะคะที่เราจะประเมินเจอนะคะบริเวณช่องคลอดหรือบริเวณปากมดลูกของคุณแม่นะคะก็เรียกว่าภาวะ Chadwick sign ค่ะซึ่งภาวะ Chadwick sign นะคะจะสามารถประเมิน Hegar sign ได้ค่ะซึ่งการประเมิน Hegar sign ค่ะเป็นการตรวจของแพทย์นะคะเพื่อจะวินิจฉัยนะคะว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นค่ะโดยการกดหักพับงอบริเวณคอมดลูกได้นะคะซึ่งบริเวณคอมดลูกจะมีความนุ่มความ soft นะคะจนสามารถที่จะประเมินได้ค่ะสำหรับช่องคลอดนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะจะมีปริมาณสารคัดหลั่งที่เรียกว่าตกขาวเพิ่มมากขึ้นค่ะค่า พี เอช ในช่องคลอดนะคะจะอยู่ในช่วงนะคะ สามจุดห้า ถึง หก ค่ะซึ่งจะทำให้นะคะบริเวณช่องคลอดของคุณแม่นะคะจะมีการผลิตนะคะตกขาวออกมาปริมาณมากซึ่งเป็นภาวะปกตินะคะที่เกิดขึ้นได้ในระหว่างตั้งครรภ์ค่ะ อวัยวะต่อไปค่ะรังไข่นะคะรังไข่นะคะจะไม่มีการตกไข่เกิดขึ้นค่ะจะเป็นการยับยั้งนะคะจากอิทธิพลของฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนค่ะที่ผลิตจากรก รังไข่นะคะจะทำหน้าที่นะคะในการผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนในช่วงแรกของการตั้งครรภ์นะคะในช่วง หนึ่งถึงเจ็ด สัปดาห์แรกนะคะจะเป็นการทำหน้าที่ของรังไข่ค่ะที่จะทำหน้าที่ในการผลิตเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนค่ะหลังจาก แปด สัปดาห์เป็นต้นไปนะคะจะเป็นหน้าที่ของฮอร์โมนนะคะที่มีการหลั่งจากตัวของรกค่ะซึ่งจะทำให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนทำงานได้ดีขึ้นในช่วงของการตั้งครรภ์ค่ะแต่ถ้าในช่วงระยะ หนึ่งถึงเจ็ด สัปดาห์แรกของการตั้งครรภ์นะคะการทำงานของรังไข่มีความผิดปกติค่ะไม่สามารถที่จะหลั่งฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนได้นะคะจะทำให้เกิดการแท้งเกิดขึ้นในหญิงตั้งครรภ์ค่ะ